สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวช่วงนี้อยู่กับผมนะครับเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับส่วนของเปิดคลื่นคุยข่าวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเราจะพูดถึงเกี่ยวกับในเรื่องของข่าวสุขภาพซะเป็นส่วนใหญ่ครับคุณผู้ฟังซึ่งทางด้านของกรมการแพทย์เองแล้วก็กรมควบคุมโรคเองเนี่ยก็ได้มีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนและบุตรหลานในช่วงของการเปิดเรียนด้วยนะครับ โดยในส่วนของข่าวแรกนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของกรมควบคุมโรคนะครับได้มีการหารือกับเครือข่ายมหาวิทยาลัยในสวิตนะครับร่วมมือในการติดอาวุธทางปัญญาและก็แลกเปลี่ยนนะครับการดำเนินโครงการร่วมกันให้ไทยนะครับมั่นคงและรับมือต่อโรคในอนาคตได้ทางด้านของนายแพทย์ธเรศ กลัดในลวิวงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคพร้อมด้วยนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยได้มีการร่วมกันนะครับในการร่วมมือระหว่างประเทศหารือการพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรด้านการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพร่วมกันกับในส่วนของสถาบันศึกษาชั้นนำในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับคุณผู้ฟังโดยทางด้านของนายแพทย์ธเรศนะครับกล่าวนะครับว่าการหารือครั้งนี้นะครับก็เพื่อที่จะเป็นการเตรียมความพร้อมระดับฐานรากนะครับในการพัฒนากำลังคนของกรมควบคุมโรคเพื่อที่จะเป็นการรับมือโรคอุบัติใหม่แล้วก็อุบัติซ้ำนะครับรวมไปถึงนะครับภัยสุขภาพโดยได้มีการร่วมมือแล้วก็พูดคุยนะครับกับในส่วนของ Professor รูซานะครับซึ่งเป็นประธานในส่วนของ Rogano Summer School เป็นผู้นำหญิงคนแรกนะครับของโรงเรียนที่มีวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นนะครับในการพัฒนาในส่วนของอาวุธทางปัญญาที่ทันสมัยแก่นักศึกษาในการหารือเรื่องนี้นะครับกับในส่วนของกรมควบคุมโรคเองเนี่ยก็ได้มีการเสนอความต้องการในการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรของกรมควบคุมโรคในหลักสูตรระยะเวลาสั้นได้มีการตกลงความร่วมมือนะครับในการระยะเริ่มต้นในปีนี้และขยายความร่วมมือนะครับในปีถัดไปผ่านการอบรมนะครับหลากหลายหลักสูตรนะครับที่มีความเหมาะสมกับการพัฒนากำลังคนตามพันธกิจของกรมควบคุมโรคการหารือดังกล่าวนะครับได้มีความร่วมมือนะครับในส่วนของแนวทางนะครับลดต้นทุนค่าใช้จ่ายและค่าลงทะเบียนเข้าเรียนนะครับในหลักสูตรเพื่อประโยชน์สูงสุดพร้อมนะครับวางฐานรากนะครับความมั่นคงนะครับให้กับบุคลากรของทางกรมควบคุมโรคมีทักษะและความรู้ที่ทันสมัยสามารถให้บริการและจัดการที่ได้รับมาตรฐานสากลทางด้านของผู้อำนวยการกองบริหารทรัพยากรบุคคลได้มีการกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าทางด้านของกองบริหารทรัพยากรบุคคลเองเนี่ยมีบทบาทหน้าที่หลักนะครับในการพัฒนาสมรรถนะหลักนะครับของบุคลากรเพื่อที่จะเป็นการป้องกันและควบคุมโรคซึ่งก็ครอบคลุมนะครับในหลากหลายด้านไม่ว่าจะเป็นโรคติดต่อโรคไม่ติดต่อ โรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมนโยบายสุขภาพรวมทั้งนะครับการเตรียมความพร้อมในการรับมือป้องกันนะครับตอบโต้และควบคุมโรคในแต่ละปีมีการส่งบุคลากรเนี่ยไปศึกษาอบรมเนี่ยทั้งหลักสูตรระยะสั้นและระยะยาวในต่างประเทศในหลากหลายพื้นที่และได้รับประโยชน์นะครับจากการนำความรู้เนี่ยได้มาปรับเปลี่ยนแล้วก็มาใช้ในการป้องกันควบคุมโรคให้กับประเทศไทยมากยิ่งขึ้นทั้งนี้นะครับการหารือดังกล่าวครับคุณผู้ฟังก็เป็นอีกหนึ่งการเจรจาและก็การเยี่ยมชมหลักสูตรและความพร้อมนะครับของมหาวิทยาลัยก่อนที่จะมีการส่งบุคลากรมาอบรมในหลักสูตรต่างๆต่อไปทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับก็ได้มีการกล่าวเพิ่มเติมอีกครับว่าการเข้าพบปะและพูดคุยในส่วนของสำนักงานความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ยก็ได้มีการนำเสนอโครงการพัฒนาขีดความสามารถการทำงานร่วมกันนะครับหลากหลายภาคส่วนก็เพื่อที่จะเป็นการป้องกันตรวจจับและตอบสนองนะครับต่อภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขในพื้นที่ชายแดนซึ่งเป็นหนึ่งโครงการที่จะต่อยอดที่จะนำความรู้นะครับจากการอบรมหลักสูตรดังกล่าวเมื่อหลายปีก่อนนะครับนำไปสู่นะครับการดำเนินโครงการซึ่งได้รับงบประมาณนะครับจากในส่วนของศูนย์ความร่วมมือไทยสหรัฐด้านสาธารณสุขหรือว่า ที ยู ซี เพื่อที่จะเป็นการพัฒนานะครับความร่วมมือแล้วก็พัฒนาความสามารถของบุคลากรในหลากหลายด้านและรวมไปถึงนะครับในพื้นที่ของชายแดนประเทศไทยเองเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นและเสริมสร้างนะครับความเข้มแข็งนะครับของเครือข่ายระหว่างประเทศโดยเฉพาะนะครับพรมแดนไทยนะครับกับทั้งสี่ประเทศไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาลาวเมียนมาและก็มาเลเซียนั่นเอง ทางด้านของ professor ซูซานเองนะครับก็ได้มีการชื่นชมนะครับความมุ่งมั่นนะครับของกรมควบคุมโรคในการทำงานเพื่อประชาชนมาโดยอย่างต่อเนื่องและพัฒนาโครงการที่ดีและสนใจนะครับที่จะเชิญผู้แทนของโครงการนะครับที่ทางกรมควบคุมโรคเนี่ยได้มีการดำเนินการมาร่วมกันในการแลกเปลี่ยนนะครับในเวทีเสวนาหรือว่าในหลักสูตรอบรมระยะสั้นในช่วงฤดูร้อนซึ่งก็จะมีส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับในส่วนของแต่ละประเทศต่างๆเนี่ยมาร่วมประชุมในเสวนาครั้งนี้อีกด้วยทางด้านของนายแพทย์ทะเลศก็ได้มีการกล่าวต่อนะครับว่าการเพิ่มขีดความสามารถในบุคลากรนะครับเป็นอีกหนึ่งยุทธศาสตร์สำคัญนะครับภายใต้ยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีด้านการป้องกันควบคุมโรคและก็ภัยสุขภาพและเป็นหนึ่งในแผนปฏิบัติการนะครับความร่วมมือระหว่างประเทศที่จะทำให้ประเทศไทยนะครับร่วมกันกับในส่วนของประเทศต่างๆเสริมสร้างนะครับความเข้มแข็งทางด้านของการป้องกันควบคุมโรคและพี่น้องประชาชนเนี่ยมีความมั่นคงทางด้านสุขภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับที่จะทำให้ทางด้านของสาธารณสุขไทยเนี่ยได้มีความเข้มแข็งและก็มีความพร้อมในการรับมือโรคอุบัติใหม่ที่จะอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับอีกด้านหนึ่งครับทางด้านของกรมการแพทย์เองครับก็ได้มีการพูดถึงนะครับว่าสังคมเกี่ยวกับการบูลลี่ครับคุณผู้ฟังซึ่งอย่างที่ทราบกันดีครับว่าปัจจุบันเองนะครับการบูลลี่หรือว่าการที่ใช้ถ้อยคำรวมไปถึงการดูแลความรุนแรงต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะสามารถสร้างความเสียหายทางด้านจิตใจได้นะครับคุณผู้ฟัง ทางด้านของนายแพทย์ธงชัยกิรติหัตถยากรอธิบดีกรมการแพทย์กล่าวนะครับว่าการบูลลี่ครับเป็นพฤติกรรมนะครับที่เกิดจากความตั้งใจทำให้ผู้อื่นนะครับรู้สึกอับอายรู้สึกเป็นทุกข์โดยนะครับผู้ที่กระทำนั้นนะครับรู้สึกสนุกสะใจและพฤติกรรมนี้นะครับมักมีโอกาสเกิดขึ้นซ้ำๆนะครับซึ่งการบูลลี่นะครับคุณผู้ฟังจะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทครับคุณผู้ฟังนั่นก็คือการบูลลี่ทางกายการบูลลี่ด้วยคำพูดการบูลลี่ทางสังคมการบูลลี่ทางไซเบอร์ซึ่งการบูลลี่เหล่านี้ครับคุณผู้ฟังล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบนะครับต่อทุกช่วงวัยโดยเฉพาะนะครับในวัยเด็กนะครับที่เป็นวัยต้องระมัดระวังนะครับเป็นอย่างมากซึ่งการบูลลี่แม้ว่าดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆนะครับแต่อาจจะสร้างบาดแผลนะครับในใจจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ในอนาคตเนื่องจากนะครับมีความต้านทานทางใจนะครับไม่เหมือนกันนะครับของคนในปัจจุบันและบางครั้งนะครับก็อาจจะส่งผลกระทบนะครับให้เด็กเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นนะครับไม่อยากไปโรงเรียนรู้สึกนะครับไม่มีความสุขพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองนะครับควรหมั่นสังเกตบุตรหลานหรือว่าพฤติกรรมของลูกพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนอย่างเป็นประจำก็เพื่อที่จะให้บุตรหลานของท่านเนี่ยได้รับรู้แล้วก็ปลอดภัยหากบุตรหลานนะครับมีพฤติกรรมการถูกบูลลี่นะครับพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยสามารถช่วยยุติพฤติกรรมเหล่านี้และลดการเกิดความรุนแรงหรือว่าปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตของเด็กได้นะครับทางด้านของผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าการบูลลี่เนี่ยสามารถเกิดขึ้นนะครับกับทุกช่วงวัยครับคุณผู้ฟังโดยเด็กเล็กนะครับมักจะเป็นการบูลลี่ทางร่างกายมีตั้งแต่การบูลลี่แบบเบาจนถึงไปจนถึงหนักครับคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการรังแกการทำร้ายร่างกายวัยประถมนะครับจะเป็นการบูลลี่ด้วยทางวาจาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการล้อเลียนชื่อพ่อชื่อแม่ล้อปมด้อยล้อในส่วนของรูปร่างหน้าตาวัยรุ่นนะครับจะเป็นวัยที่มีเอกลักษณ์และก็อัตลักษณ์นะครับเป็นของตัวเองจึงมักจะถูกบูลลี่ได้ง่ายนะครับซึ่งการบูลลี่ในช่วงของวัยนี้นะครับจะเป็นการบูลลี่เรื่องบุคลิกภาพท่าทางฐานะค่านิยมสิ่งของเครื่องใช้รวมไปถึงนะครับการบูลลี่ทางด้านสังคมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการไม่ยอมรับนะครับเพื่อนเข้ากลุ่มหรือว่าการปล่อยข่าวลือนะครับให้ผู้อื่นเนี่ยรู้สึกอับอายการบูลลี่ทางไซเบอร์นะครับในส่วนของกลุ่มช่วงวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการลงข้อมูลนะครับที่ไม่เป็นความจริงการลงรูปหรือว่าคลิปวิดีโอนะครับที่ไม่รับอนุญาตรวมถึงนะครับคอมเมนต์นะครับหยาบคายพ่อแม่นะครับก็ควรระมัดระวังนะครับเพราะว่าในช่วงวัยนี้นะครับหรือว่าช่วงวัยรุ่นเนี่ยก็สามารถเข้าถึงในส่วนของโลกออนไลน์ได้อย่างเต็มที่อาจจะทำให้บุคคลอื่นนะครับเสียหายและเข้าข่ายผิดพรบคุ้มครองนะครับข้อมูลส่วนบุคคลได้วิธีการในการสังเกตนะครับเมื่อลูกถูกบูลลี่พ่อแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยสามารถสังเกตจากพฤติกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากการพูดคุยหรือว่าการแลกเปลี่ยนเรื่องราวการใช้เวลาร่วมกันเมื่อเด็กนะครับถูกบูลลี่มักจะไม่กล้าเล่ากังวลเรื่องการถูกข่มขู่การใช้คำถามนะครับปลายเปิดนะครับไม่ชี้นำก็จะสามารถในการช่วยให้เด็กเนี่ยรู้สึกปลอดภัยมั่นใจในการเล่าโดยที่พ่อแม่นะครับหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยคอยรับฟังสอบถามนะครับความรู้สึกของเด็กนะครับว่าเป็นอย่างไร และรวมไปถึงนะครับชื่นชมบุตรหลานนะครับให้กล้าที่จะเล่าเรื่องที่ยากๆให้เราฟังซึ่งตรงนี้เองครับก็มีวิธีในการรับมือนะครับถ้าหากลูกหรือว่าบุตรหลานเนี่ยถูกบูลลี่ในช่วงเด็กนะครับก็ขอให้แนะนำครับพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยฝึกบุตรหลานนะครับจากในส่วนของหนังสือนิทานฝึกวิธีการในการพูดบอกเพื่อนเพราะว่าบางครั้งนะครับเพื่อนเนี่ยไม่ได้ตั้งใจหากถูกบูลลี่อีกนะครับควรฝึกให้เด็กนะครับขอความช่วยเหลือนะครับจากครูหรือว่าผู้ปกครองแล้วก็ครูประจำชั้นและหลีกเลี่ยงนะครับในการพบเจอมองหาเพื่อนในกลุ่มใหม่รวมไปถึงนะครับฝึกให้เด็กนะครับช่วยเหลือตนเองซึ่งจะทำให้นะครับเด็กรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถในการป้องกันตนเองและเด็กโตนะครับหมั่นพูดคุยกับเขาบ่อยๆครับคุณผู้ฟัง คอยช่วยเหลือนะครับเมื่อเด็กต้องการความช่วยเหลือ และหากเด็กนะครับไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้พ่อแม่หรือผู้ปกครองนะครับต้องหมั่นในการพูดคุยแล้วก็สอบถามและหาวิธีการแก้ไขร่วมกันและหากพบว่านะครับลูกเนี่ยมีภาวะจิตใจนะครับไม่ค่อยดีหรือว่าเคยถูกบูลลี่เนี่ยสามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจิตนักจิตวิทยาหรือว่าจิตแพทย์เพราะว่าการบูลลี่นั้นนะครับเกิดขึ้นนะครับอยู่รอบตัวของคนในสังคม พ่อแม่นะครับหรือผู้ปกครองนะครับหมั่นระมัดระวังนะครับหากบุตรหลานถูกบูลลี่พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยก็ควรหาวิธีการในการแก้ไขและก็ให้คำปรึกษาและสามารถเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับลูกและก็บุตรหลานของท่านได้นะครับส่วนใครนะครับที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากต้องการคำแนะนำสามารถโทรปรึกษาสายด่วนกรมสุขภาพจิตได้นะครับที่เบอร์หนึ่งสามสองสามนั่นเองนะครับคุณผู้ฟังในส่วนช่วงต่อไปนะครับไปรับฟังสารคดีทหารพันธุ์ดีแปลงผักความพอเพียงครับ
ร้อยนี้มีรักปลูกผักแบ่งปันครับคำว่าแบ่งปันนี่มันแบ่งปันหลายๆอย่างแม้กระทั่งหนึ่งความรู้ สองคุณพร้อมเอาไปรับประทานก็คือให้ผักไปสามคุณจะไปเพาะปลูกก็ให้พันธุ์ไปมันก็คือสิ่งที่ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้วครับ อันดับแรกเลยคือลดรายจ่ายได้กินได้ใช้อยู่ตรงนี้ถ้าเราไปอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่บ้านนอกเนี่ยวันหนึ่งแทบจะไม่มีรายจ่ายหรือมีก็มีน้อยมาก เอาแจกเลยคนละต้นสองต้นสามต้นอะไรก็แจกกันไปครับโอ้โหอันนี้คือได้มอบจริงๆอันนี้มอบให้กับประชาชนเลยมันเป็นความสุขที่จับต้องไม่ได้ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกอุกิจมาลัยนะครับตำแหน่งนายสิบพยาบาลประจำรถสังกัดกองร้อยรถยนต์พยาบาลนะครับตรงนี้ก็ได้รับหน้าที่ในเรื่องของการดูแลนะครับโครงการทหารพันดีของโรงพยาบาลอนันทมหิดลนะครับโดยมอบหมายให้กับกองร้อยรถยนต์พยาบาลนะครับเป็นผู้ดำเนินการโดยมีพันโทมนพรักอยู่นะครับผู้บังคับกองร้อยรถยนต์พยาบาลนะครับเป็นผู้ดำเนินโครงการอยู่ในจุดเริ่มต้นของโครงการนี้ก็คือเป็นโครงการตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพนะครับที่พระองค์ท่านทรงเล็งเห็นความสำคัญของ การเกษตรเป็นหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพื่อที่จะถ่ายทอดให้กับทหารหรือกำลังพลได้เรียนรู้และศึกษาหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ ทหารพันธุ์ดีตรงนี้ก็มีทั้งการเกษตรและการปศุสัตว์นะครับก็จะมีเลี้ยงเป็ดนะครับแล้วก็มีเลี้ยงโคนะครับเพื่อจะนำมูลโคเนี่ยมาใช้นะครับในโครงการนะครับส่วนเป็ดนั้นเราก็เลี้ยงเพื่อจำหน่ายไข่ โครงการนี้เริ่มมาครับก็เริ่มเริ่มที่จะวางแผนวางผังเนี่ยตั้งแต่ประมาณกุมภาพันธ์ปีที่แล้วครับก็ครบปีหนึ่งแล้วครับพอผู้บังคับบัญชาเล็งเห็นว่า หน่วยนี้น่าจะสามารถปฏิบัติได้ทำได้ผู้บังคับบัญชาก็เลยมอบหมายให้ทางกองร้อยเราได้ไป เรียนรู้ศึกษาแล้วก็มาวาง แนวทางในการทำโครงการนี้ครับ ผลผลิตที่ได้ก็ให้กับกำลังพลและครอบครัวนำไปประกอบอาหารครับช่วยลดต้นทุนนะครับในการที่เราจะไปจับจ่ายในตลาดแล้วมีหนำซ้ำได้ผักที่ปลอดสารพิษปลอดสารพิษนี่ก็ปลอดภัยนะครับพันธุ์ผักที่เราผลิตขึ้นมาเองหรือเมล็ดพันธุ์ผักนะครับที่เราเก็บสะสมไว้เนี่ยนะครับเราก็สามารถแจกจ่ายให้กับกำลังพลครอบครัวหรือแม้แต่กระทั่งประชาชนนะครับนำไปเพาะไปปลูกต่อได้อีก หลักๆก็คือโรงพยาบาลเนี่ยนะครับก็นำผักพวกนี้นะครับไปประกอบอาหารให้กับผู้ป่วยที่โรงพยาบาลนะครับส่วนที่สองก็คือเราก็ประกอบอาหารพิเศษให้กับกำลังพลนะครับรับประทานอาหารกันไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นอะไรก็แล้วแต่ตามความเหมาะสมนะครับที่เหลือนะครับเราก็นำให้แจกจ่ายให้กับกำลังพลครอบครัวนะครับเหลือจริงๆแล้วค่อยจำหน่ายนะครับเพื่อที่จะนำรายได้นั้นนะครับกลับมาพัฒนาโครงการนะครับแล้วมันก็จะมีรายจ่ายนะครับมีรายจ่ายก็คือซื้อพันธุ์พืชซื้อปุ๋ยมูลโคนะฮะมูลโคนี่ไม่เพียงพอเราต้องจัดจัดหาเพิ่มนะครับเครื่องตีดินเป็นอุปกรณ์ตัดหญ้าอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องมาเอามาหมุนเวียนพัฒนากันนะครับบางครั้งก็มีซ่อมแซมในส่วนที่ชำรุดสึกหรอไปอะไรอย่างเงี้ย สู้รบนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่าจุดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่จะเอาไปช่วยสนับสนุนประชาชนขาดแคลนอะไรแล้วก็ช่วยเสริมตรงนี้ไปครับ มันเป็นผักที่ปลอดภัยครับ ไม่ใช่เฉพาะผู้ป่วยแล้วครับทุกคนก็ชอบครับ คือมันกินได้เต็มปากเต็มคำครับ นี่ครับ กรอบหมดเลยนะครับเป็นผักที่สมบูรณ์มากครับ ต้นโตต้นใหญ่ใบใหญ่นะครับสามารถทำร่มได้เลยนะครับ อันนี้ก็เก็บแล้วนะครับพอดีผักที่เหลือยัง คุณภาพยังไม่ได้นะครับต้องรอเลี้ยงอีกสักวันสองวันนะครับจะมีกลุ่มเก็บผลผลิตกลุ่มจำหน่ายกลุ่ม แพ็คกิ้งครับก็จะแบ่งเป็น สองสาม กลุ่มหลักๆครับ ตรงนี้คือแปลงผักบุ้งจีนนะครับเราก็จะปลูกไล่วันไปนะครับสัก สองสาม วันแล้วก็เว้นไปเรื่อยๆนะครับผลผลิตจะออกมาไม่พร้อมกันนะครับก็ทำให้เรามีผักจำหน่ายหรือแจกจ่ายกันตลอด พืชผักที่เราปลูกกันนี่กว่า สามสิบ ชนิดนะครับที่ปลูกปลูกหมุนเวียนอยู่แต่ว่า หลักๆแล้วที่เป็นพระเอกเลยจริงๆก็จะมี ผักบุ้งกวางตุ้งนะครับ แล้วก็สลัดนะครับเป็นเป็นพระเอกเลยกลุ่มนี้คือหมุนเวียนนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตได้ดีนะครับดูแลไม่ลำบาก มีพื้นที่จำกัดเราก็สามารถปลูกผักได้ครับปลูกผักกินเองนะครับ เหลือก็แบ่งปันนะครับเหลือมากๆก็เอาไปจำหน่ายนี่แหละครับข้อหลักเศรษฐกิจพอเพียงอันแท้จริงครับ ความสุขก็คือนี่แหละครับมันเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้มาอยู่ตรงนี้นะครับเราได้ผลิตผักนะครับที่ส่งโรงพยาบาลสนับสนุนหน่วยต่างๆแม้กระทั่งเมื่อมีการร้องของานกาชาดที่สวนลุมที่ผ่านมานะครับเราก็ได้สนับสนุนไปหลายคันรถทีเดียวนะครับประมาณ สี่ห้า คันรถนะครับใช้ผักหลายตันเลยครับยังไม่สุดขีดความสามารถพวกเราเลยงานจบก่อนอันนั้นเป็นความภูมิใจแบบหลักๆเลยครับ ตรงนี้เป็นประโยชน์มากนะครับผมเองก็ สอนน้องๆทหารตลอดว่า สักวันหนึ่งนะครับมันไม่มีอะไรแน่นอนรับจ้างทั่วไปโรงงานบริษัทอะไรก็แล้วแต่ แต่ตัวนี้คือมันเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถเอาไปเป็นอาชีพหลักได้อันนี้คือเพื่อเป็นการให้เขาได้ซึมซับแล้วก็นำไปใช้นะครับเมื่อยามจำเป็น
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพล ดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ขอเชิญชวนผู้สนใจเข็มที่ระลึก งานฉลองพระชนมายุ แปด รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เพื่อเป็นที่ระลึกและใช้ประดับเป็นสิริมงคล ในมหามงคลพิเศษสมัยนี้ จำหน่ายราคาเข็มละ สามร้อย บาท เพื่อนำเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายถวายโดยเสด็จพระกุศล ได้ที่ห้างบิ๊กซี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอบถามได้ที่ Big C Call Center โทร หนึ่งเจ็ดห้าหก
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ขอเชิญชวนเยาวชนอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี เข้าร่วมประกวดการผลิตสื่อไวรัลคลิป โดยการสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบที่เข้าใจง่าย น่าสนใจ ความยาวไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วินาที และไม่เกิน หนึ่ง นาที สามสิบ วินาที ชิงทุนการศึกษากว่า สามหมื่น บาท ในหัวข้อทหารมีไว้ทำไม ทั้งนี้สามารถส่งผลงานตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ เอส โอ พี เอส ดี ดอท เอ็ม โอ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์สอง สองสองห้า แปดสองหกสอง
กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจสมัครเข้าศึกษาหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูง Security Management and Leadership for Executives Programs รุ่นที่ ห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถส่งใบสมัครด้วยตนเองทุกวัน เว้นวันอาทิตย์ หรือทางไปรษณีย์ลงทะเบียน และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์เก้าสอง หกเจ็ดหก ห้าสี่ห้าสอง และ ศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งห้า หกหกห้าสาม หรือสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอ็น ดี ซี กรุ๊ป ดอท โอ อาร์ จี